สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ค่ะ ออกมาสวนแล้วนะคะ มาสำรวจตรวจเช็คดูว่ามีอะไรเสียหายบ้างนะคะ เมื่อเช้าออกมารอบนึงแต่ไปฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งนี้ยังไม่ได้สำรวจเลยนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ เอาวิวสวยๆมาฝากค่ะ ตอนเช้าๆอากาศสดใสนะคะ ที่สวนของแม่ใหญ่ใหม่นะคะ สวนบ้านแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีบ่อปลานะคะ เลี้ยงปลาไว้นะคะ นิดหน่อยนะคะ ไม่เยอะยังไม่ได้เอากระชังลงอีกค่ะเดี๋ยวจะเอามาอนุบาลนะคะ กระชังยังอยู่ข้างบนยังไม่ได้เอาลง กระชังอนุบาลปลาเล็กนะคะ เดี๋ยวไปเอาปลาเล็กมาลงนะคะ ต้องตอกหลักแล้วก็ทำดีๆก่อนค่ะทำดีๆก่อน นี่ค่ะ วิวสวยๆนะคะ ทุกคนเอาวิวสวยๆของชนบทบ้านนอกบ้านนอกนะคะ อยู่กับธรรมชาติ ดูปลานะคะ เดี๋ยวต้องเดินมาดูฝั่งนี้ก่อนค่ะ เสาไฟเมื่อเช้ามองดูนี่ค่ะ เสาไฟโค่นลงไปเลยนะคะ เสาไฟตรงนี้ เสาไฟโซลาร์เซลล์โน่นลงไปข้างล่างเลยนะคะ น้ำจากแห้งๆนะคะ โอ้สวิงยังอยู่ตรงนี้ เฟียนทิ้งสวิงไว้นี่ สวิงไว้นี่ก่อน ดูรองเท้าเปียกหมดเลยค่ะรองเท้าทำสวน ตากไว้นี่นะคะสวนชัด อันนี้จะล้างกระติบข้าวน้อยไว้ค่ะ ขัดพวกเชื้อลงเชื้อราแล้วก็เลยตากแดดไว้ เดี๋ยวจะนึ่งข้าวนะคะ อันนี้เป็นกระติบข้าวนะคะ ของพ่อเกลื่อนนะคะ นี่ค่ะ แกทำไว้มีบันทึกไว้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ วันที่ 13 เดือนพฤษภา 2555 นะคะ แกสลักไว้ด้วยนะคุณตาเนี่ย แต่ตอนนี้ท่านเสียชีวิตแล้วนะคะ นี่ค่ะกอจุดแล้วก็การช่างค่ะ แกชื่อคุณตาเกลื่อนนะคะ เป็นปราชญ์ชาวบ้านนะคะทำกระติบสวยๆแบบนี้เลยกระติกข้าวนะคะ แล้วก็แม่ยายใหม่ชอบที่ว่าแกทำเป็นตัวหนังสืออะแม่ยายใหม่เอามาก็จะมีแต่ก่อนแม่ยายใหม่ชื่อทองใหม่นะคะ ข้าวอีกกระติบนึงก็จะเขียนว่าใหม่กับดิดนะคะ ก็คือ เนี่ยค่ะ ช่วยคุณตานะคะ คุณตาเป็นปราชญ์ชาวบ้านที่เก่งมากๆนะคะ ตั้งแต่พ.ศ. 2555 คิดดูตั้งหลายปีแล้วอ่ะ จนคุณตาเสียชีวิตแต่ผลงานแกก็ยังอยู่นะคะ อันนี้อินทผลัมค่ะ พายุร้อนถล่ม โอ้มะละกอหลุดหมดเลยเหรอ โอ้ยมะละกอค่อยหลุดหมดเลย สงสัยจะได้มะละกอนี้ตำส้มซะเนาะสองลูกอุ้ยลมแรงบ่พี่น้องบักกอสองหน่วยเอาไว้นี่ก่อนตำส้มกินสวยพอดีละพี่น้องบักต้นมะกอน้อยนี่ค่ะเนี่ยหล่นมาเลย อันนี้ก็หักกิ่งมัน เดี๋ยวเอามีดเอาเลื่อยมาตัดนะคะ นี่ฉีกหักนะคะ ต้นอินทผลัมนะคะ ออกแล้วหนึ่งจันนะคะ รอจันที่สองโตโตลูกโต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 ได้แล้วออกได้แล้วนะคะ ปีที่แล้วออกแค่3จันต้นนี้นะคะ นี่ค่ะแม่เยใหม่ผสมไว้แล้วนะคะ ปีที่แล้วออก แต่ต้นนี้อร่อยนะต้นนี้อร่อยหวานมากหวานกรอบนะคะอุ้ยทะลุ ดันทะลุตรงนี้แล้วแม่ใหญ่ใหม่มัดไว้นี่ นี่ค่ะ ปลิเลย ถุงปลิเลยนะคะตัดดันทะลุแล้วเดี๋ยวขยับขึ้นมาก่อนค่ะ ขยับขึ้นมาก่อนเดี๋ยวค่อยมามัดนะคะ มือถือกล้องอยู่ทำไม่ถนัดนะคะ เดี๋ยวเดินพาชมสวนหลังจากพายุถล่มเช็คดูความเสียหายก่อน แต่ฝั่งนี้เช็คไปแล้วค่ะ โอ้นี่ดินทรายแม่ใหญ่ใหม่มาถึงสวนตอนตี 5 45 นาทีนะคะ ออกมาตอนเช้าๆนะคะ กว่าจะได้ถ่ายคลิปก็หลายนาทีอยู่ ต้นนี้โอเคนะคะ ไม่เสียหาย นี่ค่ะ โคเนซี่สีแดงนะคะ ต้นนี้ อันนี้ก็หวานกรอบอร่อย ออกเด้อลูกออกออกออก รู้เรื่องหรือยังต้องออกจันแล้วนะคะ ต้องออกจันแล้วนะนะคะ ปีที่แล้วเขาออกวันที่ประมาณ27ไปปลายเดือนมีนาค่ะ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ ต้นนี้ออกรอบที่แล้วได้6-7 จันนะคะ รอบนี้ก็ดูว่าจะได้สักกี่จันนะคะ เพราะว่า ต้นนี้ปีที่แล้วด้วงเข้าค่ะ ด้วงเข้าเอายาปราบด้วงมาฉีดดู มันก็ยังมีรอยดำๆ เพราะเราใส่เยอะจัด นี่ค่ะ ก้านมันจะดำๆ เราใส่ยาเยอะจัดค่ะ นี่รอยกัด รอยด้วงเข้า ด้วงมะพร้าวนะคะ โอ้ยเสียดายนี่ จะต้องไปหาไม้มาค้ำค่ะทุกคน นี่ กล้วยลูกเขยปลูกไว้ กล้วยแต่งงานลูกเขยปลูกไว้ หักพายุถล่มแต่ก็ลูกโตแล้วเหมือนกัน แต่ก็อยู่ได้ค่ะ เดี๋ยวค้ำสักหน่อย เพราะว่านี่นะคะ เมื่อเช้าตัดไปแล้วหนึ่งเครือนี่ค่ะต้นนี้ หักขาดข้อล่อเลยนะคะ ตัดไปแล้วเครือใหญ่แล้วก็ นี่กล้วยหักมุกค่ะ เรียบร้อยนะคะมะละกอพุนหมดเลย มะละกอกิ่งก้านหัก แปลงผักค่อยจมน้ำออดปอดนะคะ ดูแปลงผักค่ะทุกคน น้ำแช่แล้วนะคะ นี่ แปลงผักอยู่ในน้ำเลยนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน โชคดีมีความสุขค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย